สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไป ทำ เคลียร์กองดินนะครับเขาจะ ปูเป็นปูอิฐครับ เอาดินไปลงตอนนี้ดินไปลงไว้แล้วก็เราจะไปเคลียร์พื้นที่ให้เรียบครับเพื่อจะเอาอิฐลงครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันครับ รถขุดที่เอามาใช้งานวันนี้นะครับจะเป็นของคูโบต้าครับใช้งานดีครับ ใช้มานานและ บริการหลังการขายดีครับ ใช้งานง่ายครับนะคันนี้ใช้งานง่ายครับ มีระบบการ ออโต้ในการทำงานครับเวลาทำงานปุ๊บ เวลาเราจับคันเร่งเครื่องจะเร่งครับ เวลาเราปล่อยมันก็ประมาณ5 วิครับเครื่องก็จะเบาครับเพื่อการประหยัดน้ำมันนะครับ เนี่ยเครื่องจะเร่งครับไปเดี๋ยวไปเราไป นี่ครับเราจะไปปรับหน้าดินครับ เพื่อจะ เอาดินนะให้มันเสมอครับ เสมอกับ เพื่อจะลองอิฐขึ้นมาครับเดี๋ยวปรับอีกเที่ยวหนึ่งนะครับแล้วลูกค้าเขาจะเอาน่าจะเป็นสายหยาบมาลงอีกเที่ยวครับไปเดี๋ยวไปทำงานครับ อันนี้เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวก็จะเป็นทรายหยาบแล้วก็จะมาปูอิฐนะครับ อันนั้นเจ้าของบ้านเขาปรับไว้ให้เอาแค่ประมาณนั้นครับ พอประมาณนั้น ผมเพิ่งไปรู้มานะครับ ตอนนี้สยามคูโบต้าเขามีบริการใหม่นะครับ ชื่อช่างจริงใจครับ ช่างจริงใจก็ทำได้หลายอย่างเลยนะครับ เช่นดูข้อมูลรถดูการแจ้งเตือนเปลี่ยนอะไหล่ดูประวัติย้อนหลัง แล้วก็มีระบบนวัตกรรมอัจฉริยะนะครับ ที่สามารถดูระบบการทำงานย้อนหลังของรถได้นะครับ วิธี จะใช้ช่างจริงใจครับ ก็ง่ายมากครับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับ และ add ไลน์นะครับเดี๋ยวผม add ไลน์ให้ดูนะครับ เข้าไปที่ไลน์นะครับ add ไลน์นะครับ ใส่ไปที่นะครับ กดไปเลยครับ add ครับผมพิมพ์นะครับ SIAMKUBOTASERVICE หาครับปั๊บ นี่ครับช่างจริงใจครับ แล้วก็ เพิ่มเพื่อนมาเลยครับกดแชทได้เลย
พอเพิ่มเพื่อนเสร็จครับ ก็จะเด้งมาหน้าแชทครับ กดลงทะเบียนช่างจริงใจครับ กดอนุญาตครับ ใส่เลขบัตรประชาชนของเราครับ ที่ลงทะเบียนกับสยามคูโบต้าไว้ครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยครับ สามารถดูข้อมูลรถของเราได้เลยนะครับ
สำหรับใครที่อยากจะตั้งชื่อรถนะครับ ก็กดไปตรงที่ดูข้อมูลรถนะครับ แล้วกดตุ่มตรงชื่อตั้งชื่อรถของคุณครับ แล้วก็ใส่ชื่อได้เลยครับ เสร็จแล้วก็เสร็จสิ้นนะครับ การตั้งชื่อรถแค่นี้ครับ ง่ายมากเลย เนี่ยครับอันนี้เสร็จนะครับ อันนี้เป็น อันแรกปู สายบด สายถม แล้วก็อันนี้ก็เป็นสายละเอียดครับ สายหยาบครับ พื้นที่อีกทีครับ พื้นที่ทำงานครับ เดี๋ยวเขาจะปรับอีกทีครับ จะคนปรับอีกทีนะครับ รถขุดคูโบต้าครับทำงานง่ายครับทำงานไวครับ ใครที่ทำการเกษตรนะครับ ที่ยัง ไม่มีครับหรือเคลียร์พื้นที่ครับ ผมแนะนำเลยครับรถขุดคูโบต้าครับ ขายต่อก็ราคาดีครับ คุ้มค่าครับผม พื้นที่การทำงานครับ ไปครับ ตอนนี้ก็ เขาอาจจะให้เคลียร์พื้นที่อีกหน่อยครับ อีกนิดนึงครับ อันนี้ก็เป็นการเสร็จครับ ในตอนแรกดินมันทรุดครับหกล้อวิ่งมาดินมันทรุดหน่อยนึง อันนี้ก็เคลียร์ให้พื้นเรียบครับ เหยียบให้แน่น อัดให้แน่นนิดนึงครับ เดี๋ยวเสร็จก็กลับบ้านได้นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูการทำงานข้างหน้าครับ เดี๋ยวไปถามเจ้าของพื้นที่ครับ นี่ได้ไหมครับได้ไหมใช้ได้ไหม
เยี่ยมเลย
อันนี้เป็นเจ้าของพื้นที่ครับ ปรับพื้นที่เท ปู
บล็อกปูหญ้าครับ
ปูหญ้า อันนี้ก็เกรดให้เรียบหน่อยนึงเพราะว่าพื้นที่มันทรุด
แล้วก็สายหยาบเที่ยวหนึ่ง2,000เหมือนกัน
อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวก็เสร็จงานแล้วครับเดี๋ยวก็เตรียมนำรถกลับ โรงกลึงครับ